ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ ของฟาร์มเฮานะ อายุได้ 3 สัปดาห์นะครับ นะ ว่ามันโตใหญ่ส่ำใดนะครับ ก็ถือว่าโตใหญ่นะครับ มื้อนี้เฮาล้างบ่อใหม่ แล้วก็เอามันออกแยกออกมานะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะ โตใหญ่นะครับ เริ่มมีขา เริ่มมีขาขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเฮาเลี้ยงนี่ เลี้ยงในบ่อปูนนะครับ บ่อปูน อาทิตย์หน้าก็สิครบ 4 สัปดาห์ ก็สิเป็นโตกัดหางนะครับ ก็สิเอาไปปล่อยในบ่อดินครับ บาดนี้ ไปปล่อยในบ่อดิน ให้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าเฮาไปปล่อยในบ่อดินเลยนี่ มันเบิ่งยากครับ ว่ามันเหลือหลายเหลือน้อยปานใด อันนี้นับเบิ่งนะครับ ประมาณ 600 โตนะครับ จากที่เฮาคิดว่ามันสิมีหลายกว่านี้นะครับ พอใหญ่ขึ้นมา มันเหลือส่ำนี้นะครับ มันอาจจะกินกันแหน่ หรือเป็นจั่งใดก็ตอบบ่ได้นะครับ ซึ่งก็ศึกษาเบิ่งต่อไปนะครับพี่น้อง ลูกอันนี้เป็นลูกกบรุ่นที่ 3 ของทางฟาร์มเฮานะครับ ลูกกบรุ่นที่ 3 ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ของ DK ฟาร์มกบเนี่ยนะครับพี่น้องครับ กะสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งพัฒนาการของลูกกบเฮาไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันมีพัฒนาการไปจั่งใด ตัวใหญ่ตัวน้อยจั่งใด เลี้ยงยากเลี้ยงง่ายนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงบ่ยากนะครับ นะ เลี้ยงบ่ยาก เพาะพันธุ์บ่ยากนะ เพียงแต่ว่าเราต้องคอยเบิ่งนะ น้ำของมันอย่าให้มันเน่านะครับ คันน้ำมันเน่ามันก็ออกซิเจนมันบ่เพียงพอ มันก็สิตายนะครับ ทางฟาร์มเราก็ได้ใช้ EM เข้าไปลงซอยนะครับ เพื่อบ่ให้เปลี่ยนน้ำดู๋ๆนะครับ อันนี้ 3 สัปดาห์เพิ่งเปลี่ยนน้ำนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนน้ำเทื่อเดียวนะ คือว่ามันใหญ่แล้วบ่เป็นตาตายแล้ว เราก็เลยลองเปลี่ยนน้ำเบิ่งนะครับ แต่ก็บ่กล้าใส่น้ำหลายนะครับ ย้านมันน็อกน้ำนะครับ ใส่ประมาณจัก 3 เซนนะครับ 3 เซนจากขอบกระเบื้องขึ้นมานะครับ ก็สิค่อยเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในมื้อรุ่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ฮวกกบเฮา บ้านเฮาเอิ้นฮวกเนาะครับเนาะ ฮวกกบ ภาษากลางเขาก็เอิ้นลูกอ๊อดนะครับ อาทิตย์หน้าก็สิกัดหางครับ กัดหางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ จาก DK ฟาร์มกบครับ